ในฐานะที่เป็นมนุษย์ปุถุชน ซึ่งเป็นคนหนาแน่นด้วยกิเลสนั้น เราทุกคนมีโอกาสที่จะทำผิดทำพลาดบ้างเป็นธรรมดา แต่ว่าเมื่อทำผิดพลาดแล้ว คนที่มีปัญญาจะย้อนกลับมาพิจารณาตนเองว่าผิดพลาดเพราะเหตุใด เมื่อค้นพบสาเหตุแล้ว เขาจะรีบแก้ไขอย่างทันท่วงที ส่วนคนที่ด้อยปัญญานั้นทันทีที่ผิดพลาด ก็จะมองออกไปข้างนอก แล้วกล่าวโทษคนนั้นคนนี้ คนที่ทำเช่นนี้นั้นจะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น ทางที่ถูกที่ควรนั้นเมื่อเราทำอะไรก็ตามประมาทพลาดพลั้งไป ผิดพลาดไปจนก่อให้เกิดความเสียหาย อย่ามัวสนใจแต่การแก้ตัว ให้ทำตามหลักนักปราชญ์ที่ท่านแนะนำเอาไว้ว่า คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว คนชั่วชอบทำลาย คนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำ คนระยำชอบติ คนอัปรีชอบสอพลอ คนขี้ช่อชอบโกง คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ การแก้ไขจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายดีขึ้น ส่วนการแก้ตัวจะทำให้ความผิดติดตัวเพิ่มพูนมากขึ้น